ติดแบล็คลิสต์ออกได้ไหม คำตอบคือออกได้นะครับ แต่จะมีเงื่อนไขแตกต่างออกไปจากผู้ที่ไม่ติดแบล็คลิสต์นะครับ เพราะปัจจุบันสถาบันการเงินที่ปล่อยสินเชื่อรถยนต์นะครับ มีทั้งแบบแบงก์และ non-bank นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่าแบงก์และ non-bank คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นกดหัวใจกดติดตามให้เราก่อนนะจ๊ะ แบงก์คือสถาบันการเงินที่เป็นธนาคาร และมีการเช็คเครดิตบูโร และตรวจสอบเครดิตบูโรอย่างละเอียด ด้วยเงื่อนไขของแบงก์ชาตินะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผู้เช่าซื้อเนี่ยเครดิตไม่ดีหรือมีล่าช้าเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการอนุมัติ หรือถ้าได้รับอนุมัติเนี่ยก็อาจจะได้ยอดไม่เต็มนะครับ อาจจะได้ยอดแค่ประมาณ 70-80% เท่านั้นเองนะครับ ส่วน non bank นะครับ คือสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคาร โดยสถาบันการเงินเหล่านี้ จะยกเว้นแล้วก็ผ่อนปลนเรื่องของการตรวจเครดิตบูโรของลูกค้านะครับ จะไม่ค่อยซีเรียสเรื่องเครดิตบูโรลูกค้านะครับ แต่จะมีเงื่อนไขคืออาจจะได้ยอดจัดน้อยกว่าแบงก์ ดอกเบี้ยอาจจะสูงกว่าแบงก์ และที่สำคัญอาจจะต้องใช้ผู้ที่เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นเจ้าบ้าน หรือผู้ที่ทำงานเป็นหลักแหล่งมั่นคงมาเป็นผู้ค้ำนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เพื่อนๆที่มีปัญหาเรื่องเครดิตบูโรนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองออกรถไม่ได้นะครับ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกเคสนะครับ ทักลิงก์หน้าโปรไฟล์ด้านบนได้เลยครับ